พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายในทีมดรกิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับ สัญญาประนีประนอมยอมความครับสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยครับผม มีทั้งสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลและนอกศาลนะครับผมเช่นนะครับผมเมื่อเราเป็นหนี้ของคนอื่นแล้วเขาไปฟ้องเราต่อศาลเนี่ยครับผม แล้ว อ่าแล้วก็ศาลนะครับผมออกหมายเรียกให้เราไปไกล่เกลี่ยนะครับผมหรือว่าไปการสืบพยานต่อศาลนะครับผมหากโจทก์จำเลยนะครับสามารถตกลงกันได้นะครับผมตามสัญญาสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลนะครับผม อ่า ถือว่าข้อพิพาทนั้นเป็นอันกันเป็นอันยุตินะครับผม อ่าตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับมาตราที่อ่า แปดห้าศูนย์นะครับผมอ่าอันว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นคือสัญญาซึ่งผู้เป็นคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายระงับข้อพิพาทนะครับอันใดอันหนึ่ง ซึ่งมีอยู่หรือจะมี ขึ้นให้เสร็จไปด้วยต่าง ยอมผ่อนปรนให้ แก่กันนะครับผมตามมาตราที่แปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับอันว่าสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใดนะครับลงลายมือชื่อผู้รับผิดนะครับผม หรือลงลายมือชื่อตัวแทนของฝ่ายนั้นเป็นสำคัญท่านว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีหาได้ไหม สัญญาประนีประนอมยอมความนะครับผมนอกจากสัญญาประนีประนอมยอมความในศาลนะครับผมซึ่งผู้พิพากษาท่านลงลายมือชื่อรับรองนะครับผม เพราะสามารถไปบังคับคดีได้แล้วนะครับยังมีสัญญาประนีประนอมยอมความนอกศาลคือสามารถทำกันเองในกรณีที่ ไม่นำคดีไปฟ้องศาลนะครับผมเป็นการทำกันข้างนอกนะครับผม เผื่อสมมุติว่าใครผิดสัญญายอมก็สามารถไปฟ้องร้องต่อศาลเป็นคดีแพ่งนะครับผม อาจจะคล้ายกับ การลงลายมือชื่อตามสัญญากู้ยืมเงินนะครับผมแต่นี่เป็นการสัญญาประนีประนอมยอมความในเรื่องสิทธิทางนิติกรรมต่างๆครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์นะครับทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับ ขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านได้รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ